ทั้งหมดนี้ค่ะ 212 ริงนะคะ
I believe I can fly.
สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับKANDA'S Channel เหมือนเดิมนะคะ หรือจะไปติดตามกันได้ที่เพจไปใส่มาก็ไปติดตามกันได้เลยค่ะ วันนี้นะคะก็ไม่ได้ออกไปไหน เพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็คือค่อนข้างจะ เหมือนแบบว่าไม่โอเคเนาะ แล้วก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าที่มาเลเซียล่าสุดก็คือยอดพุ่งสูงสุดก็ประมาณ 6,000 กว่านะคะ ตอนแรกก็กะว่าจะออกไปข้างนอกเพราะว่า โลชั่นที่ใช้อยู่หมด แล้วก็ ว่าจะไปแบบซื้อของเอามาไว้ทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยวันทำงานด้วย แต่ทีนี้ก็เลยคิดไปคิดมาไม่ไปดีกว่านะคะ ก็ วันนี้นะคะก็จะมาแชร์ประสบการณ์ อยู่มาเลเซียยังไงให้เหมือนอยู่ไทยนะคะ ที่นี่ก็จะมีร้านขายวัตถุดิบของไทย แล้วก็ร้านขายของเหมือนเป็นร้านสะดวกซื้อเหมือนที่ไทยเหมือนกันนะคะ วันนี้เราก็ ไปสั่งที่ร้านไทยมินิมาร์เก็ตรีสอร์ทนะคะ ร้านนี้ก็สั่งประมาณ 2-3 ครั้งแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ อยู่บ้านเฉยๆนะ ก็หมดไปประมาณ 212 ริงนะคะทุกคน ไม่ใช่น้อยๆ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าสั่งอะไรไปบ้างนะวันนี้ทำไมถึงหมดเยอะขนาดนั้นนะคะ นี่จะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ จะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็น5ซองเนาะที่เขาขายแบบว่าครั้งเดียว5ซองนะ อันนี้รสนี้เราซื้อมา ก็จะอยู่ที่5ซองนี้ประมาณ7ริงนะคะ อันนี้ดูจากบิลนะคะ นี้ก็เหมือนกันค่ะ7ริง นี่อันนี้คือสิ่งที่เราซื้อมา ก็ โลชั่นหมดนะคะ ก็เลยไม่รู้จะอะไร แล้วพี่เขาก็เลยถ่ายรูปมาพอดี ก็เลยสั่งเป็นอันนี้ค่ะ ไหม เป็นตัวนี้ อันนี้ไม่ได้ tie-in แต่อย่างใดนะคะ ก็คือครีมหมด ก็ไม่รู้จะทำยังไง เราก็ไม่อยากออกไปด้วย มีอะไรก็แบบใช้ แล้วก็มีเฮลบูบอยนะคะทุกคน เห็นไหม เฮลบูบอย อันนี้เฮลบูบอยจะอยู่ที่ 12 ริงนะคะ ขวดนี้ค่ะ อันนี้ นมไทยเดนมาร์กค่ะ เย้ ได้กินแบบนมของไทยด้วยนะ อันนี้ก็จะอยู่ที่ 12.50 นะคะ สแน็คแจ็คมาค่ะ สแน็คแจ็คอยู่ที่ 9 ริงค่ะทุกคน แล้วก็มีแคปหมูนะคะ อันนี้กระปุกละ 15 ค่ะ เราสั่งมา 2 กระปุกนะ นี่ ก็ อันนี้นะคะเป็นข้าวตังสั่งมาไว้แบบว่า แก้ขัดนะคะ อันนี้น่าจะ 13.50 ริงค่ะ แล้วก็มี สีผสมอาหารนะคะ 1 ริง ก็นี่มีน้ำพริกหนุ่มนะคะ อันนี้อยู่ที่ 12 ริงค่ะทุกคน เห็นไหม ผ่านไป1ถุงนะคะ แล้วก็ มาดูอีกถุงต่อไปนะ 2 ถุงนะ เราก็ไม่อยากออกไปข้างนอกเนาะ เราก็ถามว่าพี่มีผักบุ้งไหม พี่เขาก็บอก เดี๋ยวจะแบ่งในครัวมาให้นะคะ อันนี้ผักบุ้ง ก็ประมาณ 4 ริงนะคะ นี่ พี่เขาใจดีมากเลย เราไม่อยากออกไปข้างนอก แต่ว่าก็อยากกินผัก อันนี้ผักกูดค่ะทุกคน ตามหามานานแสนนาน อันนี้ 5 ริงนะคะ แล้วก็ไส้อั่วค่ะ ไส้อั่วอยู่ที่20 ริงนะคะ อันนี้ไส้กรอกอีสานค่ะ ไส้กรอกอีสาน 35 ริงนะคะถุงนี้ แล้วก็มีหมูยอซอขอนแก่นค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็น ของที่เราสั่งมาจากร้านไทยวันนี้นะคะ ก็ นี่นะคะตามที่บอกไว้ตอนแรกหมดไป 212 ริงค่ะ อันนี้เป็นบิลที่เขาเขียนมาให้นะ ทั้งหมดนี้ค่ะ 212 ริงนะคะ เป็นเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปคำนวณกันทีหลังเนาะว่ามันเป็นเงินไทยเท่าไหร่ และนี่นะคะก็คือของทั้งหมดที่เราซื้อมาในวันนี้ 212 ริงค่ะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดใครอยู่มาเลเซียนะคะ แล้วก็กำลังมองหาร้านสะดวกซื้อที่ขายสินค้าของไทยนำมาจากไทยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า อยากจะกินอาหารรสชาติไทยๆ แต่ว่าวัตถุดิบเนี่ยมันไม่ได้แบบเหมือนบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะไปลองช็อปที่ร้านนี้กันได้นะคะ แต่ว่าไม่ได้ รับค่าสปอนเซอร์หรือว่า tie-in ยังไงนะคะ ก็ไปเจอมาแล้วก็ทั้งหมดเนี้ยมันก็แบบหาซื้อได้ในมาเลเซีย ก็เลยเอามาแชร์กันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีร้านที่ไหนที่แบบว่าโอเคอยากเอามาแชร์อย่างนี้ก็มาแชร์กันได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ